อีกหนึ่งช่วงครับของเที่ยวนี้ขอเมาส์ฮะแน่นอนครับ อย่างที่เราสัญญาไว้เราจะไปคิวบาเชเกบาร่ารอคุณอยู่ เอาการเดินทางก่อน เอาแบบกระชับกระชับ
อ่า
การเดินทาง ต้องมีวีซ่าต้องมีอะไรยังไงทำไมไม่ต้องทำโอ้
การเนี่ย โอ้ เฮ้ยลืมเพราะอะไรรู้ป่ะพอพี่โพสต์รูปแล้วคนดู
ร้องโห
คุณผู้ชมของเรานี่แหละดูคิวบาตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองไปคือดูฮาบาน่ากับตรินิดัด
ครับ อ่า
ถามกันเข้ามาว่าทำวีซ่ายังไงพี่การมีคนจะไปยังไง
อืม
เออมันจะมีเอาบินก่อนบินเนี่ยของพี่บินกรุงเทพไปตั้งหลักที่ไมอามี่ถ้าบินง่ายสุดมีสายการบินเดียวคือกาตาร์แอร์เวย์
อ่า ครับ
กรุงเทพไมอามี่จากไมอามี่ปุ๊บไปตั้งหลักที่อื่นก่อนไม่มี flight บินเข้าฮาบาน่า
ฮะ อื ม อืม
อย่างของพี่พี่บินจากไมอามี่ไปซานโตโดมิงโก
โดมิอ่าซานโตโดมิงโก
จากเที่ยวแวะเที่ยวซานโตโดมิงโกสักวันสองวันเพราะไม่ต้องใช้วีซ่าปุ๊บบินจากซานโตโดมิงโกมาฮาบาน่าสองชั่วโมง
แล้วก็ทำวีซ่าของคิวบา
ทำวีซ่าของคิวบาอย่างนี้อ่ามันจะมีสองวิธีคือคิวบาเนี้ยจะมีเป็น tourist card
อืม
อ่า tourist card ที่แบบอ่ะแมนจะไปแมนไม่ต้องทำวีซ่าแมนซื้อ tourist card เนี้ยแล้วแมนก็ใช้เวลาตอนที่จะเข้าประเทศโชว์ให้เขาดูว่าเรามี tourist card มาแล้วแต่ปัญหาของมันคือไม่ได้หาซื้อง่ายๆสนามบินที่จะมีขายคือเม็กซิโกซิตี้
ครับ อืม อืม อันนี้จด
อืม
นี่ต้องจดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะขึ้นเป็นเทคให้นะ
คือและบางสนามบินเท่านั้นซึ่งมันจะเป็นเรื่องยากแล้วอ่าแต่ถ้า
อ่ะต้องซื้อทำมาซื้อง่ายๆ
ใช่แต่ถ้าบางคนบินเข้าจากเม็กซิโกมาฮาบาน่าเนี่ยอันนี้ง่ายแล้วเพราะว่าบินต้องบินผ่านเม็กซิโกแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่บินผ่านเม็กซิโกดังนั้นถ้าเป็นเราแนะนำเราแนะนำให้ทำวีซ่าจากไทยเพราะไทยมีสถานทูตคิวบาอยู่ตรงซอยสุขุมวิท ยี่สิบเจ็ด
ไปทำซะ
สองวันได้ค่าวีซ่าหกร้อยกว่าบาท
ต้องมีหลักทงหลักฐานเงินตังอะไรเยอะไหม
ไม่เลยแบบแค่มีหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบิน
ต้องเคยไปที่ไหนมาก่อนไหมอย่างเช่นมีแบบ อะไรก่อนไหมไม่ต้องเลยได้เลย
ไม่ไม่เลยเป็นสถานเป็นประเทศที่แบบ welcome มากอยากให้ผู้คนแบบไปเที่ยว
โอเค หกร้อยถูกมากนะหกร้อูย
ถ กคือเป็นประเทศที่
หกร้อยถูกมากนะครับ
ค่าวีซ่าซึ่งไปซื้อไอ้ tourist card ก็ราคาไล่ๆกัน
อืม คือประเทศใกล้เคียงนี่สี่พันนะฮะ
อืม
อ่า United States of America
อืมนิวนิวซีแลนด์ก็ห้าพันเพิ่งไปทำมานะไม่ไม่เบา
สี่พัน ห้าพัน ไม่ถูกนี่หกร้อยบาท
เชงเก้นก็หกสิบยูเห็นไหมเออเนี่ยก็เป็นแพงนั้นอ่ะก็บินไปแล้วรู้ไปแล้วแล้วก็เข้าประเทศวีซ่า
เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่ะ ทำที่นี่ไป
อ่าทำที่นี่ไปอ่ะดีกว่าไม่ต้องไปตามหาว่าเอ๊ะเขาขายกันที่ไหนอะไรยังไง
สะดวกสุด อ่าไปลงอเมริกาก่อน
อ่า จากฮาบาน่าจะไปซันเพราะว่าเมืองที่เราจะไปคือ Santa Clara
คือเป็นเมืองที่มีตำนานของเชเกบาร่าอยู่ที่นั่นนะฮะ
อืม เขา เขาบอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในเรื่องการต่อสู้ของเช ต้องไปที่ Santa Clara
Santa Clara
ใช่
ที่นี่ทำไมถึงเป็นเมืองที่สำคัญและบอกว่าเนี่ยเชเกบาร่าถึงแบบเป็นตำนานอยู่ที่นี่
อ่าเพราะเขาบอกว่า Santa Clara เนี่ยเป็นเหมือน ฐาน
ฐานที่มั่นเหรอ
ฐานฐานที่มั่นที่สุดท้ายที่เช อยู่ คือตอนนั้นเนี่ยเชเนี่ยคนจะเรียกกันว่าหมอเช
หมอเช
เดิมเนี่ยเป็นนักเรียนแพทย์
อืม
ช่วงก่อนจะจบเนี่ยหมอเชก็ช่วงพักก็เอาจักรยานเขาเรียกอะไรมอไซค์มีรุ่นพี่คนหนึ่งถูกพักการเรียนพักปีหนึ่งก็เลยเอ้ยไม่รู้ทำไงอ่ะบิดมอไซค์เที่ยวในอเมริกาใต้กัน
อืม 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 ครับ
ไปอเมซอนไปมาชูปิกชูเปรู
อ่า
เห็นความทุกข์ยากเห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นทางรายได้
โอ้ย อ่า
ถูกกดขี่ของผู้คนหมอเชก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากมีชีวิตเพื่อที่จะแบบ
ครับ
ปฏิวัติให้ผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
รีบเรียนกลับมาเรียนจบแต่ตอนนั้นมีแรงบันดาลใจแบบเต็มล้นเลยอะไรอย่างงี้
ครับ
กลับมาปุ๊บ ก็ไม่ได้ความที่ตัวเองเป็นหอบหืดด้วยไงเป็นโรคเป็นหมอที่เป็นโรคหอบหืด
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้ถูกเกณฑ์ทหาร
ฮะ
อ่าแต่พอเรียนจบปุ๊บคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากจะออกเดินทางไปเพื่อช่วยเหลือประเทศอื่นๆ
อืม
ก็เริ่มที่ถ้าพี่จำไม่ผิดเริ่มที่โกเตมาลาเข้าไปช่วยคือที่ไหนที่มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องแบบถูกคนผู้คนถูกกดขี่ถูกคนชั้นสูงกดขี่อะไรเงี้ยเชจะเข้าช่วยเข้าไปช่วย
ซุปเปอร์แมนนี่นะ
ที่สุดแล้วถ้าแมนรู้เรื่องราวชีวิตเขานะแมนจะรู้สึกว่าอืมคนนี้แบบ ไม่ควรตายในวัยสามสิบเก้าปีคือคนดีมักตายเร็วอะไรอย่างนี้
เขาเขาเขาเสียชีวิตด้วยอะไรอะครับ
ถูกยิงที่โบลิเวียไงเดี๋ยวก่อนเสร็จปุ๊บ ช่วงที่เดินสายช่วยเหลือประเทศนั้นประเทศนี้มีก็ไปเจอกับฟิเดลคาสโตรซึ่งตอนนั้นเนี่ยลี้ภัยมาจากเมกจากคิวบาตอนนั้นฟิเดลกับลาอูเนี่ยน้องชายซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือก็เหมือนกับลุกขึ้นมาสู้กับรัฐบาลบาติสตาแต่สู้ไม่สำเร็จถูกติดคุกติดคุกมารู้สึกสองปีปุ๊บถูกปล่อยก็ลี้ภัยไปอยู่เม็กซิโกไปเจอกับเชโดยบังเอิญจ้า
อืม อืม นั่นไง
เจอกันปุ๊บเมื่อมีการพูดคุยคลิกเลยว่าฉันจะไปช่วยคิวบาผู้คนชาวคิวบาถูกกดขี่แบบจากรัฐบาลบาติสตาอะไรอย่างงี้ ล่องเรือไป ล่องเรือไปออกจากอ่าวเม็กซิโกไปอ่าวคิวบาบนเรือลำนั้นเนี่ยมีคนอยู่แปดสิบคนจะไปสู้กับรัฐบาลคิวบาซึ่งตอนนั้นบาติสตาแบบเป็นคน บริหารงานไงบนเรือลำนั้นมีแปดสิบอ่ะตายเกือบหมดเหลือสิบห้าคนอ่ะถูกแบบรัฐบาลคือนึกออกไหมรัฐบาลจะมีทหารมีอะไรเยอะก็ยิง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 หมอเชครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่วางกล่องยาลงกับพื้นแล้วหยิบปืนขึ้นมาสู้เป็นครั้งแรกหลังจากนั้นเชไม่กลับไปจับ
กล่องยาอีกเลย
กล่องยาอีกเลยเป็นครั้งแรกที่เขาบอกว่าหมอเชได้เปลี่ยนเป็นนักรบไปแล้วเขาไม่ใช่หมออีกต่อไปอะไรเงี้ยเออซึ่ง
โอ้โหนี่คือตำนานที่เจ๋งมาก
ใช่พอลงมาปุ๊บก็อ่าก็สู้กันแต่ตอนนั้นน่ะทั้งลำแปดสิบเนี่ยรอดอยู่สิบห้าเชกับฟิเดลคาสโตรแล้วก็ลาอูก็ขึ้นไปซ่องแบบอย่าใช้คำว่าซ่องสุมกำลังเขามีฐานคนที่ไม่พอใจรัฐบาลบาติสตาอยู่แล้ว
คือมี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 การรวมพลอยู่แล้ว
มีการรวมพลอยู่แล้วพร้อมที่จะ support ทีมซึ่งตอนนั้นฟิเดลคาสโตรเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นนักกฎหมายหนุ่มในคิวบาซึ่งแบบโอ้โห
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องแบบ
การกดขี่ข่มเหงทางสิทธิเสรีของมนุษยชาติอย่างนี้ไม่ได้
เราไม่ยอม ไม่ยอม เมื่อคนสองคนนี้มาเจอกันผนึกกำลังกันโอ้โหเรื่องใหญ่เลยแล้วเมือง
เอาละครับ
Santa Clara นี่แหละที่ทุกวันนี้มีอนุสาวรีย์ของเชอยู่นี่แหละอ่า
ครับ
เราก็จะเห็นเลยว่าอืมคนคนคิวบาเขารักมากถึงขั้นมีอนุสาวรีย์ของเชตั้งอยู่ที่
โห
ชานเมืองเอ่อ
เป็นใครใครก็รักอ่ะ
Santa Clara เอ้ยแต่พี่เคยเล่าให้แมนฟังแล้วใช่ไหมว่าเชอ่ะหมอเชเขาไม่ได้ชื่อหมอเชนะ
อ๋อชื่ออะไร
เออเขาชื่อเออร์เนสอะไรสักอย่างเชเนี่ยภาษาสเปนเหมือนเรียกว่าสหาย
อ๋อเหรอ
เหมือนพี่พี่เหมือนถ้าเป็น
อ๋อเชเชเหมือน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 ถ้าเกิด
เออ เหมือนถ้าภาษาอังกฤษก็ bro
บรก เฮ้ยบรก
bro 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 bro
เห็นบรกอะไรเงี้ยอ่า
อ่า อ่าอันนี้ก็เช
อ๋อเช
เออแปลว่าสหาย
เหมือนเล็กบัง
อ่าเหมือนสหายก็ได้พี่ก็ได้คนก็เลยเรียกเชเช อะไรอย่างนี้ไปเออ
อ๋อ
ทีนี้มาที่เมือง Santa Clara ทำไมถึงต้องเป็นเมืองนี้เพราะว่าตอนที่สู้กันไปสู้กันมาเชตอนนี้พอตอนที่ยึดประเทศคิวบามาจากบาติสตาบาติสตาก็อพยพตัวเองไปอยู่โดมินิกันรีพับลิกแล้ว
อืม ครับ อืม อืม
เออเชเนี่ยก็มาก่อน อ๋อก่อนที่จะยอมสิก่อนที่จะยอมเนี่ยทหารฝั่งของบาติสตาเนี่ยมีประมาณ สามพัน คน
อืม
ก็บุกมารู้ว่าเชเนี่ยมีกองกำลังอยู่ที่นี่ประมาณสามร้อยคน
ครับ
บุกมา
สิบเท่าเลยนะ
สิบเท่าแต่เชื่อเปล่าว่าเชเอาอยู่
เออ
เออด้วยความคิดทางชาญฉลาดความที่ตัวเองเป็นนักศึกษาด้วยนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาชนะได้บาติสตาไม่ยอมส่งทหารมาอีกสี่ร้อยนายนั่งรถไฟมา
อ่าอ่า ฮะ อืม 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 อืม
หมอเชนี่แหละที่แบบว่าคิดหาวิธีที่ให้รถไฟตกรางเพื่อที่จะมาไม่ถึง Santa Clara อะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำอ่ะเนาะ
ใช่แบบว่าโอ้โหแบบ คือเรียกว่าที่เนี่ยเป็นฐานที่มั่นน่ะ อืม
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านี่คือ
อืม
ตำนานหนึ่งเรื่องที่ทุกคนได้แค่ได้ยินชื่อและกลิ่นแต่ไม่เคยได้สัมผัสรสชาติมันเลย ผมหนึ่งคนน่ะรู้จักเชเกบาร่าเนี่ย
อืม
มาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เราเราเนี่ยจะเห็นอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงเชเกบาร่าเฮ้ยใครอ่ะแม่บ้านหลายๆคนอาจจะงงนั่งไปกับพ่อบ้านจะเห็นรูปอยู่หลังสิบล้อมีดาวอยู่ตรงกลางนั่นคือเชเกบาร่า
อืม อืม ใช่
เราได้แค่กลิ่นและรู้จักแค่ชื่อแต่นี่คือรสชาติครับอย่างที่ผมบอกเลยอย่าเพิ่งไปสัญญาเขาว่าเราจะสองเมือง
อืม อืม อืม
นี่หมดเบรกแล้ว
อ๋อเหรอยังฉันยังมีเรื่องเยอะเลยอ่ะ
นี่นี่นะเบรกหน้าเบรกหน้าเบรกหน้าอ่ะเบรกเบรกหน้าเราจะมาดูถึงเมืองนี้เอาถึงกลิ่นอายของเมืองก่อนแล้วก็บรรยากาศของเมืองมันณปัจจุบันนี้แล้วย้อนกลับไปในอดีตดีกว่า
อ่าโอเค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  อ่า อ่า
เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับ
คนไปใช้เวลาหน่อยเพราะข้างใต้มีพิพิธภัณฑ์
อืม อ๋อเหรอ
ตรงอนุสาวรีย์อ่ะมีพิพิธภัณฑ์เชซึ่งมีกล้องส่องทางไกลมี
อ๋อเหรอเหรอ
ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะของที่เชใช้ทุกสิ่ง
ของที่เชใช้จริง